KO. Winner is KO. Winner is KO.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวหนังสือเศรษฐกิจโลกพันปีนะครับ เรียนรู้อดีตเพื่อเข้าใจอนาคต ผู้แต่งคือลงทุนแมน พิมพ์ปี 2563 เนื้อหานะครับ หนังสือเศรษฐกิจโลกพันปี เรียนรู้อดีตเพื่อเข้าใจอนาคต รวบรวมเรื่องราวประวัติศาสตร์ทางเศรษฐกิจโลก ตั้งแต่คศ 1100 จนถึงคศ 2019 เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นหลายช่วงอายุคน และผู้เขียนมีการใช้เครื่องมือ Quantitative Easing ซึ่งเป็นเครื่องมือทางการเงินที่สามารถอธิบายให้ผู้อ่านอย่างเราเข้าใจได้ง่าย ข้อมูลเปรียบเทียบสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตและเราคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตปัจจุบัน หนังสือเล่มนี้อาจจะเป็นเล่มหนึ่งที่สามารถนำมาเป็นแนวในการคาดเดาสถานการณ์อนาคตอันใกล้ได้นะครับ ลองอ่านดูนะครับ แล้วลองคาดเดาดูนะครับ ว่าภาวะวิกฤตไวรัสโควิด-19 ที่เกิดขึ้นมีผลกระทบทั่วโลก และส่งผลสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันและในอนาคตหรือไม่ สำหรับสารบัญนะครับ ช่วงแรกก็จะเป็น 1,000 ปีแรกครับ ตอนที่ 1 ก็จะเป็นเรื่องของยุคกลางนะครับ คศ 1100 ถึงคศ 1299 เป็นยุคกลางครับ ตอนที่ 2 ชื่อ Black Death นะครับ ตอนที่ 3 เป็นยุคเรเนซองส์ครับ ยุคเก่าแก่นะครับ ตอนที่ 4 อินเดียคนละทวีป ตอนที่ 5 สนธิสัญญาแบ่งโลกนะครับ ตอนที่ 6 เศรษฐกิจและศาสนา ตอนที่ 7 ฟองสบู่แรกของมนุษยชาติ ฟองสบู่นะครับ ถือเป็นแบบภาวะปัญหาเศรษฐกิจนะครับ ตอนที่ 8 ครองเทคโนโลยีคือครองโลก ตอนที่ 9 กำเนิดสหรัฐอเมริกา ตอนที่ 10 นะครับ จากฟองสบู่สู่ปฏิวัติฝรั่งเศส ตอนที่ 11 ปฏิวัติอุตสาหกรรม ตอนที่ 12 ก็จักรวรรดิที่พระอาทิตย์ไม่ตกดินนะครับ หมายถึงทวีปเอเชียนะครับ อันนี้ผมอ่านเล่มนี้จบไปแล้วครับ ขีดจำกัดความเป็นมนุษย์คือตอนที่ 13 ครับ ตอนที่ 14 จุดจบของจักรวรรดินิยมนะครับ ตอนที่15ทวีปใหม่รุ่งโรจน์ทวีปเก่าเสื่อมถอย เป็นตอนเหมือนกับว่าที่ทวีปเอเชียตกต่ำจนทวีปยุโรปแซงหน้าไปนะครับ ตอนที่16ทศวรรษแห่งการฟื้นฟูนะครับ ตอนที่17ทศวรรษแห่งความตกต่ำ ตอนที่18ทศวรรษแห่งสงคราม ตอนที่19สู่ห้วงอวกาศนะครับ ตอนที่20สงครามเย็นเป็นสงครามที่ไม่ใช่สงครามนะครับเป็นสงครามทางเศรษฐกิจแข่งกันนะครับ ตอนที่21วิกฤตน้ำมันนะครับ ตอนที่22เป็นยุคทองของญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นเริ่มเด่นขึ้นมาตอนนี้นะครับ ตอนที่3ฟองสบู่ .com นะครับ ตอนที่14วิกฤตซับไพรม์ ตอนที่15บทสรุปของมนุษยชาตินะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ กว่าจะบทแรกมาถึงบทสุดท้ายนี่ใช้เวลาพันกว่าปีประมาณ1,000 ปีเลยนะครับ นั่นแหละครับเล่มนี้นะครับผมแนะนำให้อ่านนะครับ ผมขึ้นรูปให้ดูแล้วนะครับเศรษฐกิจโลก 1,000 ปีนะครับ ผู้เขียนลงทุนแมนเป็นหนังสือที่ออกใหม่มาไม่นานนะครับ จำนวนหน้าก็ มีทั้งหมดนะครับ222หน้านะครับ บทนำ ความรุ่งโรจน์และความร่วงโรยนะครับ ราคาทั้งหมด350 บาทนะครับเล่มนี้ พิมพ์ครั้งแรก มกราคม 2563 นะครับ จัดพิมพ์โดยบริษัท LT Man จำกัด จัดจำหน่ายโดยบริษัท C Education จำกัดมหาชน พิมพ์ที่บริษัทไซเบอร์พรินท์กรุ๊ปจำกัด นะครับ ผมรับรองว่าถ้าอ่านแล้วคุณจะต้องชอบแน่ครับ งั้นขอจบการรีวิวแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ